ก็พาทุกคนมาชมหมายสวยๆแล้วกันนะครับวันนี้ นี่นะครับ จะมีปลาแอบอยู่แทบทุกจุดเลยนะครับ จุดนี้น้ำจะลึกหน่อยนะครับ ระดับ ก็จะมีพวกปลาน้ำไหลหลบอยู่ตลอดเลย